สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการหาสมการแบบ Simple Harmonic นะ อันดับแรกคือเรากำหนดโจทย์มาเลย อันนี้เราก็กำหนดเป็น y เท่ากับ 0.5 m sin โอเมก้า t แต่โอเมก้าเรากำหนดให้เป็นเลข 15 อันดับแรกคือความถี่เชิงมุม ความถี่เชิงมุมคือโอเมก้า เรากำหนดโอเมก้าคือ 15 เราก็เขียนลงไป ก็คือ 15 หน่วยคือ rad s ต่อไปความถี่ ความถี่คือเราก็จะเอาสูตรก็คือพายคูณด้วย2พายส่วน 7 ก็คือเท่ากับ 6.28 แล้วเราก็จะหาความถี่คือเอาโอเมก้าคือ 15 หารด้วย 6.28 แล้วก็หามาแล้วก็คือจะได้ 2.38 หน่วยคือเฮิรตซ์ต่อไปคาบ คาบของเราก็คือทำเหมือนเมื่อกี้เลย แต่แค่สลับตัวคือเอาข้างล่างขึ้นมาคูณข้างบน เอาข้างบนขึ้นมาหารข้างล่าง มันก็คือจะได้คำตอบคือ 0.41 หน่วยเป็น s amplitude amplitude คือตัวนี้ก็คือ 0.50 m เฟสเริ่มต้น เฟสเริ่มต้นคือดูจากไซน์ไซน์มีค่าคือ 0 องศา หรือ 360 องศา ต่อมาขนาดความเร็วสูงสุด ขนาดความเร็วสูงสุดคือ amplitude คูณด้วยโอเมก้า ความเร็วสูงสุดมันก็จะได้คือเอา amplitude คือ 0.50 ต่อมาคูณด้วยโอเมก้า โอเมก้าคือ 15 คูณก็คือจะได้ 7.5 หน่วยคือ ms ต่อมาขนาดความเร่ง ความเร่งก็คือ amplitude คูณด้วยโอเมก้ากำลังสอง เราก็จะได้เท่ากับ 112.5 ms กำลังสองนะ ต่อมาเราก็จะมาหาสมการความเร็ว สมการความเร็วคือเราก็ใส่นี่เลย v เราก็ใส่ต่อมาเราก็เอาตัวนี้มันคือตัวเดียวกันก็คือ 7.5 diff ไซน์ได้ cos ต่อมาโอเมก้า t ต่อมา a เท่ากับสมการความเร่งดูจากตรงนี้ก็คือ diff cos ได้ลบไซน์แล้วก็ใส่ลบ112ไซน์โอเมก้า t เราก็จะได้คำตอบแล้ว ต่อมาเราจะมาหาสมการการกระจัด สมการการกระจัดดูจากโจทย์ แล้วก็โจทย์มาใส่เลยก็คือ y เท่ากับวงเล็บ 0.50 m ไซน์วงเล็บโอเมก้า t เราใส่แบบนี้เลย สมการความเร็วเอามาจากตรงนี้ก็คือ v เท่ากับ 7.5 cos วงเล็บ 15 t สมการความเร่งก็คือมาจากตรงนี้เลย ลบ112 ไซน์ 15 t วิธีการเขียนกราฟนะ เราก็มาดูว่าแอมพลิจูดคืออะไร 0.50 เราก็เขียนไป 0.50 ตรงนี้ ข้างล่างติดลบ ลบ 0.50 ไซน์กราฟไซน์เราเขียนจากตรงนี้นะ คือจุดตรงกลาง เราก็เริ่มเลย ต่อไปอันนี้เป็น cos cos ต้องเริ่มจากตัวของมันก็คือ เดี๋ยว 7.5 ข้างล่างก็เป็นลบ 7.5 เราก็ทำอย่างนี้ เริ่มจากตรงนี้นะ cos ต่อมาลบไซน์ลบไซน์ทำเหมือนข้อนี้เลย แต่แค่เริ่มจากข้างล่างก็คือ 112 ลบ 112 ก็คือไซน์เราก็เริ่มจากตรงนี้นะเหมือนเดิมเลย แต่ลงมาข้างล่างแทน อ่ะ อันนี้ก็คือการหาสมการแบบฮาร์โมนิก